สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ How to กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนใช้ฟิลเตอร์ 2 อันพร้อมกันนะคะทุกคนคือใน 1 คลิปวิดีโอที่เราถ่ายลงสตอรี่หรือว่า 1 รูปภาพเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ฟิลเตอร์พร้อมกันเลยนะคะในนั้นนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก็ขอใส่ฟิลเตอร์นิดนึงเนาะวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนถ่ายคลิปโดยการใช้ฟิลเตอร์ IG ฟิลเตอร์แรกนะคะ ถ่ายเรียบร้อยด้วยฟิลเตอร์แรกอาจจะเป็นฟิลเตอร์นี้ก็ได้นะคะ ถ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราให้ดูนะคะสมมติเราถ่ายเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราถ่ายเสร็จแล้วด้วยฟิลเตอร์ IG เสร็จปุ๊บให้เรากดบันทึกนะคะ ทุกคนกดบันทึก กดบันทึกเสร็จปุ๊บกดกากบาทนะคะกดบันทึกเสร็จปุ๊บแล้วก็กดกากบาทนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดเข้ามาที่รูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอนะคะ ทุกคนเลือกวิดีโอที่เราถ่ายแล้วบันทึกลงไปนะคะ หลังจากนั้นให้เรานะคะ กดไปที่รูปยิ้มอันที่2นะคะ จะมีฟิลเตอร์เนี่ยแสดงขึ้นมานะคะ ให้เราใส่เนาะนี่มันสามารถใส่ทับได้นะคะทุกคน จะทำให้คลิปของเราเนี่ยดูแบบเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนนี่คือแบบดีงามมาก นี่เป็นวิ้งวิ้งอย่างนี้นะคะ เท่มากทุกคนนี่อันนี้เท่มาก นี่ คือแบบปังมากอะทุกคน เราจะใช้เป็นอันนี้นะคะทุกคนเป็น Black Rose หรือเปล่าอันนี้นะคะ คือเท่มาก แต่เราจะขอบอกก่อนนะคะว่าฟิลเตอร์ที่จะมาอยู่ตรงนี้เนี่ย จะไม่ได้มีทุกอันที่เราบันทึกไว้ใน Instagram ของเรานะคะ จะมีแค่บางอันนะคะที่มาอยู่ตรงนี้เนาะ จะมีแค่บางอันเท่านั้นนะคะ ที่จะมาอยู่ตรงนี้จะไม่ได้มีทุกอันเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนคือเท่มากนี่ หลังจากนั้นนะคะ พอเราเลือกได้แล้วเราชอบแบบนี้นะคะ ก็เราให้เรากดเสร็จ แล้วก็กดบันทึกอีกรอบนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็แค่นี้นะคะ ทุกคนง่ายมาก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนหรืองงตรงไหน ให้เมนถามเราได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตอบนะ แล้วก็อยากให้เราทำคลิปอะไรก็เมนบอกได้เลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้เท่านี้เสร็จแล้วค่ะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สงสัยอะไรงงตรงไหนก็ถามได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปฟิลเตอร์อย่างนี้นะคะ เม้นบอกได้เลยนะ คลิปฟิลเตอร์แบบนี้นะคะ เป็นกากเพชรแล้วก็มีน้องหมาอย่างนี้นะคะ ใครอยากให้ทำคลิปรวมฟิลเตอร์แบบนี้แนวนี้ เม้นบอกได้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทำให้นะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ
เสียเงินทองไม่ตาย หากเธอหามันคงไม่สาย แต่ถ้าเสียเธอไปจะตาย ดุจคนหัวใจล่มละลาย คงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ฉันคนเดียวฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เคียงตายทั้งเป็น